สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋ารักติดเกมครับ คลิปนี้เรียกว่าทำแบบเร่งด่วนครับ เพราะว่าเป็นประเด็นมากเลยนั่นคือ การเล่น Yorn เลนกลางครับ ของ บาซ่าเกมมิ่ง Difoxn นะครับ แล้ว ตัวของ Difoxn เนี่ย ออกไอเทมและรูนอะไรให้กับ Yorn บ้าง ไปดูกันได้เลยครับ ก่อนจะเล่น Yorn สายนี้ครับป๋ารักขอย้ำอีกครั้งว่า คุณต้องมีเพื่อนคอยป้องกัน คอยปกป้องคุณไว้ อย่าเล่น Yorn เลนกลางแบบ บาซ่าเกมมิ่ง Difoxn โดยที่ไม่มีเพื่อนนะครับ ไม่งั้นตายอย่างเขียนผม และที่สำคัญต้อง play safe มากๆ เคลียร์ creep เสร็จปุ๊บอาจจะ warp กลับบ้านเลยก็ได้ หรือว่าพอเพื่อนบวกกันค่อยเข้าทีหลังนะครับ อย่าสด อย่าเปรี้ยว อย่ายืนเลนนาน ไม่งั้นโดนล้วงตายนะครับผม ชิ้นแรกครับออกเป็น War Boot ในหมู่รองเท้าทั้งหมดครับ มีแค่ War Boot คู่เดียวเท่านั้น ที่สามารถเพิ่มความเร็วโจมตีได้ และ Yorn เนี่ยต้องการความเร็วโจมตีสูงมาก ไม่ว่าจะใช้กับ passive หรือว่าใช้กับไอเทมชิ้นต่อไป ดังนั้นครับ War Boot เป็นชิ้นแรก ชิ้นที่สองครับ ออกมาเป็น Blitz Blade เพิ่มโจมตี ห้าสิบ หน่วย เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำคัญคือมี skill Electric Arc ครับผม ทุก สี่ วิ การโจมตีปกติจะปล่อยสายฟ้าสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรู ซึ่งไอ้ไอ้ตรงนี้ครับ การโจมตีปกติเนี่ยจะลด cooldown ของไอไอเทมชิ้นนี้ลงไปหนึ่งวิ ถ้ายิ่งยิงถี่เท่าไหร่เนี่ยสายฟ้ายิ่งออกมาถี่ขึ้น และยิ่ง Yorn ยิงถี่เนี่ยครับ passive ของ Yorn ก็จะออกมาบ่อยขึ้นดังนั้นเนี่ยครับ Blitz Blade เป็นไอเทมที่เรียกว่าขาดไม่ได้ครับกับ Yorn สายนี้ ถัดไปครับความ แรงโจมตีกันบ้างดีกว่า ออกมาเป็นครีทองครับคลิฟซันติ เพิ่มโจมตี เก้าสิบ หน่วย และมี skill คือ เมื่อ โจมตีติด critical จะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไอเทมชิ้นนี้ครับเพิ่มโอกาส critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เมื่อ Yorn ยิงคริจะแรงทันที เจ้าคริทองเนี่ยครับมันเป็นไอเทมที่เรียกว่าเดี๋ยวจะบางคนจะออก combo กับมีดคีก็ได้คือออกเป็นกับคู่นี้ Slick Sting เพื่อเอาต้านทานสถานะ แต่ Yorn ของ Difoxn ครับไม่ออกชิ้นนี้ฮะ ชิ้นที่สี่ครับออกมาเป็นนี่เลย Bow of Slaughter คือ เอาความแรงเข้าว่าเอาดูดเลือดไว้ก่อน Bow of Slaughter ครับบวกโจมตี เก้าสิบ หน่วย เพิ่มอัตราคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมออก Bow of Slaughter ก่อน คิดภาพตามครับ Yorn สายนี้เนี่ยเป็น Yorn ที่เรียกว่าไข่ในหิน คือเมื่อโดนศัตรูล้วงปุ๊บ เพื่อนจะ stun ในทันที ผลคือพอศัตรูล้วงปุ๊บ เพื่อนเข้ามา stun กด Bow of Slaughter ปุ๊บ ยิงดูดเลือด Yorn ก็เลือดเด้งมา พอสู้ศัตรูได้บ้าง และที่สำคัญคือเจ้าชิ้นนี้เนี่ย มันสามารถทำให้ Yorn เนี่ยไม่ต้องกลับบ้านบ่อย ยิงยิงแป๊บๆเดี๋ยวก็เลือดเต็มแล้วเพราะมีดูดเลือดแบบเป็น passive ด้วย และจังหวะสำคัญจำเป็นต้องแบบยืนแลกศัตรูจริงก็มีกด Active Bloodthirst เพื่อดูดเลือดศัตรูอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ชิ้นนี้ครับออกมาเป็น Death Sickle อันนี้เนี่ยเป็นประเด็นคือ Death Sickle เนี่ยมันเป็นอมตะหนึ่งวิถ้าใกล้ตาย กับก่อเกิดที่ว่าตายปุ๊บเกิดใหม่ มันอันไหนมันเดียวกันคำตอบคือสำหรับ Yorn ที่ยิงเร็วมากๆครับผม การออก Death Sickle เนี่ยจังหวะอมตะแค่หนึ่งวิเนี่ยอาจจะยิงได้หนึ่งถึงสองดอก หรืออาจจะเป็นการยิงแบบ passive ติด ยิงรัวๆได้ด้วยครับผมทำให้จังหวะที่เป็นอมตะเนี่ยอาจจะทำ damage ได้มหาศาลมากฆ่าศัตรูได้ได้เลยดังนั้นครับ Death Sickle จึงสำคัญกว่านะครับ ชิ้นที่หกครับไม่ได้เห็นในงานแข่งเพราะว่าเกมจบซะก่อน แต่ถ้าให้เดาครับ น่าจะเป็น Fenrir Tooth เพื่อเอา damage ให้มากที่สุดครับผมบวกโจมตีสองร้อยแล้วก็เมื่อต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ออกเป็น Slip Sting ครับเพื่อเอาต้านทานสถานะ อันนี้นี่ผมไม่เห็นนะ แต่ ห้า ชิ้นนี่ผมชัวร์ห้าชิ้นผมชัวร์แต่ชิ้นที่หกเนี่ยผมไม่เห็น แต่ถ้าเดาผมก็บอกว่าเป็น Fenrir Tooth มากกว่านะครับ เป็นชิ้นที่หกถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะเราไปดูรูนกันต่อครับผม รูนของ Yorn จะเน้นไปที่ความเร็วโจมตีและการเจาะเกราะเป็นหลัก สีแดงครับใช้เป็น Awake สิบ ชิ้น เพิ่มความเร็วโจมตีและอัตรา critical สีม่วงใช้เป็น Spirit สิบ ชิ้น เพิ่มความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่ สีเขียวเลือกใช้เป็น Dragon Claw สิบ ชิ้น เพิ่มพลังโจมตีและเจาะเกราะ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจป๋ารักติดเกมตามด้านล่างนี้เอาไว้ ทุกการไลค์ทุกการแชร์ จะเป็นกำลังใจให้กับป๋ารักทำคลิปออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ครับป๋ารักติดเกมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย